ขูดนวดนำมุนเกออเนาะมาแล้วพี่น้องไงมาแล้วมาแล้ว,นว <c oughs> เนาะเต้นสอง <c oughs> สุดยัง ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเย็ดครึ่งนึงอยู่ทักทายสบายดีสบายดีสบายดีพุ่พี่น้องกันมื้อสุขูสุคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเจอกันกับพวกเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะตเต็มาแล้วพี่น้องเอ้ยทางุงเิ่มยังบ่เห็นมื้อนี้เนาะเออโอ้ยไสๆมาย่อซอยกันบ่มาเด้อมาเด้อ โย่ใสยกันบ้ากล่ะครับอยู่มุมนี้มุมหนึ่งพี่แดงไงเนาะอยู่หน้าบ้านน้องเพิ่นมุมหนึ่งพอดีทางหน้าบ้านพุ่นค้าดินเฮพี่น้องไปพี่เนี่ยเลยปีนปีนบอกเจือปีนมั้มเปล่าพี่ลีเจอลีเจอ อาตีนตัวนี้ขึ้นปีนขึ้นรัเนะเน้าได้กี่เลยนเออไอชามามามาบึ่งมาซอยกันซอยกันมาๆคนหนข้ขงอืออเบาแล้วอืออืบ สบายดีสบายดีด้อสายกันสายกันโอ้ทางจ้าภาพเพิ่นยังบ่เห็นมานะจ้าภาพเพ่นเต้นเพิ่นนะโอ้ยบ่าลุงเฮิมเอาดิเด้อปุ๊บอ้าวตกใด้นี่นะ

เต้นมูมีแนวล็อกอีกบ่มือนีพี่เรงไงเนาะตรงมี้นว่ยอเด้อมือนีเ้อเออแม่บาออึ๊บเออสุดนกอันนี้สุดเพื่นนี้เนาะสุดโตสุดตังร้อยอัน้ออันแล้วนับบ้ง่อ

Ờ, suốt cái nữa ít mà này Chú à Chú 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 Bông lông bỏ <laughs> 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 Bông Chú Chú để mưa hơn Chú đông Chú để mưa Chú à, Bó chú đây ฮ้ยมาดูฟังด okay. uh, ูไม any> anyway ่ก่นบ ok ่คนบริชูงดคนดเอคนเตี้ยเนาะคนมีแ no> ม anyway> um> ็ห้าชิปก็ยังยังไ่ได้เนาะเป็นบอลิปนะจรงไงเนาะคิดว่างานน้อยๆมันไม่น้อยนะเนี่ยงานมีใหญ่แน่นะแบบนี้

Tô cả to, lập bó xì khà bắc nhay. Mình ừ. ừ. du hành. Ủa, ừ. ừ. bưng càng bưng sứ. Oh à, ma ma ma, xoài can, xoài can.

อเไปไปคุณเวเขาเวเขาเออมัดบาดนี่หมดหัวน็อตหัวยังหมุนเ้อลมพัดมาปิวไปเนอโอ้ยเขาโอ้ผมอยากลองของอีกเลยพี่น้องเลยแล้วอยากเห็นลูกติ่ง Ya ừ, lẽ <laughs> <Bắn con luôn. cười> ừ. nó mưa đi la đến mưa thôi. Ồ, đó đi. Vậy đi. Bằng con lao hiền Nó. Ừ Tô bao vàng vậy nhỉ? Tô lấy đó. đập chưa đó, nó. Nhân mình hiền phòng phân đây. Uh, à, này tô song anh đây anh đi biết cắn với sông phun này vẫn đang bồi nhĩa đó bảo cắn đây bưng cho khoang nạp nấm xuyết xuyết mười hai tăng อ 3, 4, 5, 13, องสามสบี่สิบห้าสิบหกฮะสิบสองส1ามสบี่สิสิบบหตี่หเจ็ดแปดเก้าสิบสเอองสิบสามสิบ

À. thấy bận đấy bắt bẹp <laughs> đi thay ừ. <laughs> <laughs> lấy đi vô nhỉ nó. นี่อยู่นึงเนาะนั่งนั่งไปแถวบบนี้เอา qaldım

ตพีพตัวนี้ซ่อนกันซ้อเน็อ่านเ้ลายน้ม็ได้รนทนน้ำลายถือชัวได้ผลท,ท,ทมรีลน์ลงมาดิตั้พี่พี่เล่ตัวนี้

มาหันส no ิ okay. guy, fine, ้นหมูซอยกันเด้อเงในเด้อหลายครับเนาะเพื่อรงื่กินของอยากเนาะทางลุงหนวดเพื่อนจัดการให้ใช้สารมูได้สาวสาวเฮงสาวมืออื่นพูดิ่นมาเนาะรับสาวยังอีกสาวเพ้นบ่ม พ oh. ึ่งยำไปสิ่ปอนด์โอ้คืออยู่ซอยกันเนาะที่พื้นที่โตพี่น้องเลยทั้งแก๊มียังอันนี้แล้วก็อันนี้เพิ่นเอาไว้ใส่นี่แหละใส่หมูนี้เพราะว่าเผือ่อมืออื่นเนี่ยมันเยังมันบูดเยังมันเน่านะเนาะ <c oughs> เอาเนออกมาพี่ก่อนเอาเอามาใหญ่นี่เห็นบดก่อน เธอได้มาแล้วเธอได้มา Để ครับเธอได้มาแล้วครับครับ นี่แต่ระวังเล็กน้อยขึ้นนั่งเนาะโอ้ยฮักเลืออะไรใช้หน่อยเดี๋ยวเลยยังยังริงแล้วแพ่ปูกับมีเนาะแพ้ขาวม็นบอแพ้มาปูน นนี่นะบื้อยังก็ได้มันปิวืมยัยมันปิวเ <c oughs> อ้าสำเร็จบบดนี้พี่น้องเลยเนาะพอ่อมือแรงกับคำมีครบมีงันกับจังหวะกันอีกทีนึงเนาะ

มืออื่นเศร้าพี่น้องไอแต่เศร้าเลยมื่ออื่นเนาะเดี๋ยวพวกเขาซีก็ติดสถานการณ์มาถ่ายมาทําให้เบิ่งว่าพวกเพิ่นสีเฮ็ดนี่ใดนะตอนเศร้าตุ๊ตูพี่น้องไอ้เนาะอ่าช่วงมืดซึมมืดซึมเฮ้ยมีแต่ถ่ายทั้งปลาด้อยเด้อตัดการเด้อไหลเด้อวเนี่ยงามสาวงามจากหมู่บ้านพี่น้องเลย้นะบานีิกาลูกตกใจทั้งหยาด้วยเนาะ สบายดีทั้งนุ่งหนวดเนาะมีหนองไก่มูเนาะอันนี้เอาเฉพาะเอามาแช่ไว้ป่ะเย่มันเ่าด้เนาะเพราะว่าเพื่อสีฮอดตอนเศร้าเมื่ออื่นคิดว่ามูนี่เป็นนเพิ่นออกมาจากนั้นใหม่ๆเลยอยากโลงเสื้อใหม่ๆอ๋อยังตีงอยู่นี่เนาะเอ้ามันมันใหม่มันสดว่ะ มีแต่มะเคะสันเนาะเลยเอาอเกะอันเกะเอาหมูเอาหมูลงก้อนจังเกะเอาหมูลงกัอนเออถอกหมูลงกัอนเลยยังเอาเล่นลงมาถอกได้น้อเดี๋ยวเกะตัวนี้

เนาะยังโมเลียวอยู่กับควายนี่อยู่ฐานรุ่นจีได้ควายจีน่าไงอยากให้เราได้ควายเด้ยากให้เราเดี่ยงนี่เนาะเดี่ยงเนาะขอให้ได้ควายมาเลี้ยงเอาอันนี้เก็บไป็นทิพป์ปิดใบบาทเนาะพักอนี้เนาะใช้ใช้ส่วนตามหมากุ้งมืออื่นนี่บ่ ดว้ามือเโดยโได้ได้เนาะื่มาจาแซบเอื่นอื่่คืควงสางให้เบิ่งพี่น้องเลยอื่เออเนาะพี่น้องารุ่นนี่เตียวตามให้หมู่บ้านกินโดยโดยนี่มาพริกมีแล้วเนาะเอาใส่แบบแซบทั้งปากอันลำบากทั้งทายรถมื้อื่นนี่ชือนตาเด้แซบอยู่ว่ามาคอยตามมือเด้ แซ่บเนาะต้องต้อง,องลดคมเพชรลงสเนาะพักอย่แล้ดียวยันบเหยวกเนาะอพักรสพี่นอ้องงานสม,มนนองเ,อาาเนาะมาจากสวนเลยมีแต่หายนองเอนสิทซิดน้ำเสีได้ปกไว้ก่นนอนเนาะบุเป็นยังดอกเพื่อมืออื่นออได้อยู่นี่ได้เสุยเนาะนแตงแตงสลับ กระลำนี่ก็ซุ้มเจ้าไปซับเป็นงี้มเป็นงี้มเนาะแล้วก็ไปล่างมืออื่นยังเสื้อใส่ตะกร้าไว้เลยเอามาใส่จานกินกับลาบนี่พี่้องกันตรงนี้ทุกท่านจ้าค่ะกระดี่นี่ทางลงหนวดจัดให้เนาะมือนี่หนวดจัหนักจัดเต็มเนาะ อาจารย์ตำรวดสิผมจะคลิปได้วยโ, fruit, โดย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 เอาขอบใจเด okay. ้อตำรวดเด้อขอบใจหลายๆเออเราเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่เพื่อนพี่แดงอะไรแท้งตำรวดเนาะครับหน้าที่มือนี่ซื้อมูเพี่ยังไเนาะสามสิบโลเอาจะกโคมแซบโคมโบแซบเนี่ยขึ้นอยู่กับผูเห็ดมืออื่นเนาะพี่น้องเนาะอ๋อพุณคุณขุดเยอะเลยทั้งน่ะอ๋อสิจกักไปแต่ตอนนี้เลยป่ะหมอหน้องน้ำ จากไปตอนนี้มันสิบ่อนบอโอ้ทังเกาะที่เราเลยเกลยเจดีเนาะเลยญ่ายเจีจดีเก่ง่ยเจยดีเกี่ยง่าขุดมูว่อะนะเพื่อนเอาม่วงได้ขุดจะเ้ดขุดมูขุดหงมูได้เลยนะบ่แกงใส่กระดูกยังก็ได้ด้เนาะแซบได้ี่น้องต้ม กตจะตามบอ่ล่ะบม่คนลอกไว้ลอกไววลอกไห้เลยจั๊กนี่หมกหุ้งหมกุ้งมันใช่บวงขูดก็ได้เนาะขุดหมูนี่อยู่ปากกระิ่งตะุงเนาะตาุงตพุงกพงกะลีกะรักกันบ่ใคคือกันแต่ว่าโอ้ยขุดบางล้วขปดเป็นบ้องน้นบ้องน้ำเห็ดเป็นบ่ เอาไปเิ่งะด้วย่อลูกโอ้โหพิม์เโอ้เรากระขุดเก็ีกันได้พี่น้องเนี่เตเดอจ้าเป็นลูนำเลยได้กักนี่ก็หั่นั้นเีว้อออลอกระุด่หเนยบาขูดด้วยน้ำมอนยอด่าส่กะลีเออเนาะโอ้ขุดจืดขดจืดเนาะขุดอนาลวกานนขูดจืดมัเป็นหอยเลยซ่มเนีบนพี่น้องไง ลมเนาะยนตาบ่เพ <sh arp thrust> well ิ่นนี่ถ้าบ่ได้ค่าสัตว์ชีวิตเะเป็นแนวแนวสําเร็จมาเนาะอ่าอ่าพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันเนาะเป็นีเป็นองเพิ่นมีการอ่าลมไก่ลมกาก็แล้วแต่เพิ่นังนั้นเนาะก็มีเออตบได้เลยจีก็ชอเพิ่นกะเพิ่นชอบตบแมกตบคลิปได้นความลาวเนาะมียงก็รรอย ตอบนี่ตอบอีกตอบไอยภาษาบ่งามบ่งามต่อบ่ต่อบ่งามต่อนี่บ่งามบ่เฮานี่บ่งามบ่ได้ยินอยู่ตอ๋อเฮาเฮาคิดหลายเฮาก็เได้ยินล้ตอ๋อล่ะบ่งามตอ๋อนี่แม่นคว่าบ่งามบ่จักกิแม่นแล้วว่าไผบ่งามนี่บ่ เด้อเนาะโอเคเอาเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นก่อนพี่น้องในการขุดอ่าหมาเอาห้องโตตั้งกับสำเร็จเรียบร้อยเนาะที่นี่อ้าโตอ๋เอาเตรียมควบพร้อมมืออื่นเจอกันเนาะพี่น้องนอสันนะให้น้องน้ำเพิ่นเฮ็ดเตรียมควบพร้อมก่อนแล้วก็อาพักผ่อนเตียงเบียกเวเนได้น้องน้ำเด้อ เ <N> นาะยันเมื่อยเมื่ออื่นเด้อคำมามแรงแต่นอนพักผ่อนตื่นแต่เศร้าได้มื่ออื่นตตีสามตีสี่เพื่อได้พีน่น,พดดน,น้องเลยเนาะนอนเพือนใหม่เนาะ,ะเดี๋ยวสิมาถามค้งพันอีกทีนึงเนาะเอนนอเกาะต่ตตตตตนนตตน โอ้เป็นได้นี่เนาะโอ้สุดยอดมากอย่าไปเว้าทีบเด้อบ่ยาวละจักเด้อเนาะเอายาฮูหลาอาฮูนอนปเลนนอนไักปลูกอบรรดาเฮ็ดบานีบ่ได้บ่ล่างล่างว่

น้องเพิ่นขูดมากบุ้งมาห้วยก่อนแล้วพเฮากสิขอตัวก่อนเด้อน้องเด้อบันนีเด้อเอ้ยเด้อน่องซอยกันเด้อนาะม่เอื่นสิมาหามาเบ่งมาชมใหม่เด้อาดน้ออไม่อยดแ่หนอ เดี๋ยวมืออื่นสิควางสากให้เบิ่งแซ่บโบแซ่บจังว่ากันอีกทีนหนึ่งเนาะ้าเนาะเอาพี่น้องเนาะกะถือว่ามาซอยเวียกงานสำเร็จเรียบร้อยพี่เป็นยองไงเนาะกะถือว่าคำพอดีหามุงแดงพี่เป็นยังไงเนาะอ่าเพื่นกะสิมีการคขงเงินแต่ว่าโอ้เนาะเสียแต่ว่าอ่าดินน้ำนาบ้านนี้พี่น้องไงยัง สันทางอยู่เนาะเออเพิ่นถอกอยู่หน้าบ้านพดเออควบจริงเออถอกมาขยับขยับมาทั้งพี่ก็ได้ดอกมือเนาะแต่ว่าเอออย่งางไรก็แล้วแต่เนาะเว้นเอานี่แหละพี่น,านา้องเลยได้ถอกได้เด้เนาะเพราะว่าเฮือนก็นยังบ่สมบูรณ์เนาะเพราะว่ายังห้องน้าอีกพี่น้องเลยเนาะก็ยังขาดงบอยู่ว่าศนเห็นทางบ่เสียงแจ้งในกลุ่มมาว่ายังขาดสร้างเนาะดินบงดินบอกมีแล้วว่าศนพี่น,านา้องเลยเอออย่งางไรก็ คอยเป็นคอยไปนาอดีอกดีใจนะสำหรับทางบ้านของน้องน้ำพี่น้องเนอะสำหรับเมื่อนี้กับทางบัจจันทร์ขอจบคลิปนี้เพียงสานี้ก่อนเจอกันใหม่เนอะสบายดีสวัสดีผม่พี่น้องมัตสุข,ขุสุขคนเนาะไปพี่น้องเลย